นี่แม่อะไรแม่เตรียมมาแล้ว ถ้าพี่สวยแม่ยุใส่
นานมาก
ผงชูรสเอียงก็ยังให้ขาด
แล้วไม่เหมือนเราจะซอ
อ่า ถ้วยเท่าอ๋อ ให้ให้ซอสใส่อันนี้ได้ดิคะ
ถ้าใส่ถ้วยอันนี้เขาอยากมาอันอันเออ
สัญญาณกับซีดีจะตาเลยเน็ตเน็ตด้วยอีหนูเน็ตไวไฟบอ ว่าจะถือทูบ สวัสดีพี่น้องป้าไปสกุลสกลนะคะขอปักกันด้วยหนีเติ้ล ช็อตแม่ซะ ขึ้นเงาสาวเป็นมื่อนี้นะคะมันมีอย่างไรค่ะพี่น้องสวัสดีพี่น้องป้าป่ายสกุลสกลนะคะมื่อนี้จักสีบางไหนพี่น้องเอ้ย หน้าตบจริงๆ มันก็สะดุดสิโทรมาทำไมเวลานี้น่ะใครล่ะ
ใครล่ะ
มันอยากตายหรือยังไง
ใครล่ะ
ไม่รู้ไม่มีเบอร์ บวชจะเฝ้าไป คนโทรเข้ามามาเล็กข้างเบาๆเออ
มันก็เกินอยู่แล้ว
พี่เตือนให้กูใส่แบบอันนี่อย่างบุ มันเหม็น
มันคือ
เหม็นหอดหืดหลายซะ ไปด้วยนะพี่น้องเขาเอาน้องใหม่ใส่
ถูกแล้วปะ กินสามบาทได้ดิหลายไปเลยนะคนละเงิน
เอาไปล่างหอดหมู
เราต้องยำหมด
เขาจะได้โชว์ เทลงสวมเลยนะ พี่น้องมาซุปหน่อไม้ฮอนๆนะคะมื้อนี้กาขอยินดีต้อนรับพี่ต้อนรับน้องนะคะเข้าสู่รายการคลื่นเหงาสาวจัดเผ็ดและความสวยความงามของเฮานะคะ อยากกินก็มากินตอนนางสเปกคืนน้ำลายหาสแต็กอย่างปันเป็นสวย พบกับรายการคลื่นเหงาสาวจัดเผ็ดค่ะ
อยาก
อันนี้ทารายการไหมเนาะเนาะสนับสนุนโดยน้ำปลาทิพรสค่ะปลาร้าแม่บัวเรียนค่ะ สนับสนุนโดยต้นหอมแม่หมายค่ะ สนับสนุนโดยน้ำมันพืชองุ่นและสนับสนุนโดยปี๊บคั่วผงค่ะ
มะนาว
ขอต้อนรับท่านนะคะเข้าสู่รายการคลื่นเหงาสาวจัดเผ็ดค่ะ
แม่ไม่ต้องตำ
ตามนี้ติคลื่นเหงาสาวจัดเผ็ดค่ะอันนี้ท่าประจำรายการได้นี่ เออ <laughs> เมื่อเจ้ามักทาเฮ็ดรายการบอได้จัดแพ็กอีกหนึ่งรอบ พบกับรายการคลื่นเหงาสาวจัดเผ็ดค่ะ <laughs> คือสินี่คลื่นเหงาสาวจัดเผ็ดค่ะ <laughs> โอ๊ยมา เออ คุณผู้ชมมักแบบไหนแม่ป้า ว่ากันน่ะคลื่นเหงาสาวจัดเผ็ดมื้อนี้นะพี่น้องเนาะควงสากแบบนี้เลิศกว่าได้หน่วยกูว่าคลื่นเหงาสาวจัดเผ็ด สิเด้อบ้านยายอยู่ในนี่สูจุกดากคุณเด้อนี่ อาบันนี่พี่น้องซุปน้ำไม้นะพี่น้องเพราะว่าหลังหลายหลายห้างปลาร้าแม่บัวเรียนสนับสนุนโดยปลาร้าแม่บัวเรียนเพจอยู่ทั้งเทิงนะพี่น้องเนาะอะ การสินถิ่นกระเทยสวยเนื้อควายรสรสปลดออกไข่ไก่นานาพันธุ์มหัศจรรย์กระเทยผึกจ่าลึกบิ๊กแข้งไงสวัสดีค่ะ มีกวนอย่างอีกนุ้ยเสาศิลาเหรอ เสาศิลาแปดศอกตอกเป็นหลักเอามือผลักนานเศร้านานเข้าเสายังไหวจิตใจชายจะแข็งแกร่งสักเพียงใดกระเทยไทยเอาตูดร้อนยับขี้แตก
คันได้ขีดแตก
นุ้ยนุ้ยแกะให้หน่อย
กระเทยสวยต้องมีมงกุฎและสาลิกาไม่ใช่ไปเที่ยวไปนอนกับผู้ชายแล้วบอกว่าตัวเอง
เอา เอา
จบจากกระเบือ
ตีมันแม่
ฟาดลงหน้าผากมึงแตกไปพุทธกิรี
ให้พูด ให้พูดแหม
ปุ้มปุ้ยบ้าเปิดให้บริการแล้วค่ะ เลิศ ปุ้มปุ้ยบาขอต้อนรับพี่ต้อนรับน้องนะคะเข้าสู่รายการปุ้มปุ้ยบาบริการ อ่าอมโค้ยห้าสิบบาทตอกดากห้าสิบบาทค่ะแถมข่าวสารหนึ่งกระสอบนะคะช่วงนี้โปรโมชั่น
สามนาทีมาแตกแจกอย่าง
สามนาทีมาแตกมาแตกแจกเงินคืนเพิ่มเป็นสามเท่า ซุปหน่อไม้นะพี่น้องอย่าเบาหลายใหญ่ห้างหลายขอขี้เดียดปากเจ้าของ ขอใส่ถุงมือแป๊บนึงนะครับเพราะว่าน้ำต้มมันไม่ไหว ได้ค่ะพี่หนุ่ยได้ค่ะมึงเบาดูด้วยกูจะสากับเดียวฟาดลงหน้าผากมึงเด้
อ่านขายนะไพ่อินนะ
หมูเด็ดเดียวและเนื้อเด็ดเดียวผู้ที่ได้รับเดี๋ยวคอยพร้อมทรงด้วยอันนี้เนื้อเด็ดเดียวหมูเด็ดเดียวไปทอดมาย่างมาทอดมาอ่างเพิ่นเด้อนาง
นี่นี่ก็มันจะทอ
เดี๋ยวพี่น้องปิดประตูมันสิอายขอบคุณเลยอีเข่า มึงกำลังสิมานางถอดไปตีนอนเถอะมึงอยากเห็นเป็นของกล้วยตีปอบ ผู้ใดสิบางไหนคะเน็ตโอเคอยู่เด้เนาะอืม พ่อเคยเสียตัวโอ๊ยอย่าว่าบ่เคยถอบบ่เคยอยากเทียดอกพันก็ค่อยนี่ล่ะตั้งแต่มหนึ่งคุณ จะใส่ปากใส่เน็ตสูง เอามันคือเข่าเหนียวว่าหลม เอาเขาไปใกล้พี่ใกล้น้องอืม เดี๋ยวนะคะพี่น้องเดี๋ยวผู้ชมจะไม่เห็นหน้าคอย ซาวหน่อใหม่ลงหอนๆเนาะอันนี้มันหอนๆอยู่พี่น้องอายหอนมันออกมันมาจอมังหล่น ร้อนๆนะคะเอาร้อนๆนะคะลวกมือแล้ว ซุปพ่อกินเนาะหญิงเนาะ อ่ะเอาไป
ซุปข้าวจีนน้ำแมงซุปเบ็ดแจมให้บาน
แมนค่ะ ใส่อย่างแน่เติ้ล ผงสาวบอก
ผงพริกผงสาว เยอะๆ
บลงนี่แหละความหมายนั่นน่ะยับเอาแม่
<laughs> ปนสาวใช่ไหม
เอาจานเอาอย่างมาใส่เด้อตอน นุ้ยเอาจานมาหน่อยนะพี่เติ้ลเขาจะทอดมันเด่นใส่กูสละ กำลังสิทอดหมูแดดเดียวไปน้ำไหมพี่น้องเพราะฉะนั้นซุปน้ำใหม่มือนี้กาขอต้อนรับพี่ต้อนรับน้องเนาะเซลล์หัวอะไรบ้านี่หอมๆเนาะ
เออ
ใส่แน่บอกตัวดินบอ
ยังมาใส่ใส่สุดท้าย ข้าวหอมยังมาซอยอยู่เพื่อจีบีเอฟ
บ่เป็นอย่างอันเอามีดมาซอยรถนางยากยากกระแดะเออนี่เลือถาดประจำทีมงานของเฮา
นะปลาปุ๊บเลย
ถาดประจำปุ้มปุ้ยบาพร้อมเสิร์ฟ อ้าวหมูไม้หมูไม้
ผู้ชายมาบ่ายก็ตอนได้กินเนื้อหาดนี่
เออผู้ชายกันไม่ต้องกินได้ถาดนี่เนาะ ไปทานด้วยคนนะไปตายจะก็ไปสตานรำคาญหรอล่ะ ผงชูรสจุใส่ขาดเมื่อไรนี่ผงชูรสนะคะบึ้มบามบึ้มบามบึ้มบามมึงสิตายตี
เอาซอสก็บันพามา
มันจะเป็นแม่กูเนาะ
พี่นุ้ย
เจ้าสิโทรมายัง
ก็ฝาแก้วเอา
เพื่อสลอทุก ทุกหลายเป็น
พอสอมันยังยังบอก
ใส่ประเด็กลายบัตเติ้ล
ใช่แล้วแต่ความอยากได้น้ำโจบโจ
ก็ต้องเข้มไปก่อนละหนู
จ้า
พี่น้องอย่าฟ้าว
พุ่มปุยบ่าพร้อมตรวจประวัติแล้วค่ะ
อีไดบักไหนโทรมาอีไดบักไหนโทรมามันหันนี่มันอยากเมิดบุญตี สร้างวะ เขาอ่อนสดอยู่กับโทรมา
เสียงดังๆ
เป็นอย่างผู้ใดสิตายผู้ใดสิซีกัน เดี๋ยวคุณโทษกลับไปด่ามันเตรียมตัวตายเลยเลย
เบอร์นี่แหละติ
เออ ปิดเพลงมาแฮกมันขับมาเมืองไหนไปปิดเพลงมันเดี๋ยวนี้ปิดเดี๋ยวนี้เติ้ล
อะไรได้บอกแฮก
นี่มัน
มันบอกว่าเจอกันครับมันจะวางเสร็จแล้วมันมันสูงเลย พวกมันเขื่อน
บ่ไปดอกมือนี่บ่เมาแล้ว เน้นเน้นอันนี้ซุปหน่อไม้จะต้องเน้นนิดนึงนะคะคุณป้า เขาใส่อย่างไรปะนี่
หอมเหรอหอม
อืม บ่ได้
บ่ได้
เพิ่มความนัวมัน
ขาดอะไรคะพี่โม
ผงชูรส
น้ำ
ใส่หลายนัวหลาย
ใส่หลายน้อยหลายใส่หน่อยน้อยหน่อย
ใส่หลายนัวหลาย ใส่หอมไหมคะคุณนุ้ยขอมีดหน่อยค่ะเติ้ล
ใส่ค่ะ
มีดอยู่ข้างบนค่ะ
มีอยู่ข้างไมโครเวฟ
ไมโครเวฟค่ะ ใส่หอมนิดนึงนะพี่น้องสวัสดีพี่น้องนะคะโทรตอน
ทีหลังก็ปิด
มันปิดไม่ได้มันโทร face มาไง
บอก บอกว่าถ้าใครนั้นจะแข่งเราก็ให้ มูเจ้าไปลุ้มดามัน มันจะได้ไม่กล้า
เขาก็เลยแค่
ใครที่กวนจะแข่งเราก็ให้ลุมด่า
อะไรอ่ะ
ไม่ดูเลยครับ
อีปอบ อีเมืองนอกน่ะโทรมากกูศูนย์ เมื่อกับเมื่อทำไมกูอ่อนอยู่นี่ มูโทรมากพี่น้องขอตรงดาวอืม
แหกมาแล้ว
บ่เผ็ดบ่เติม
แหกมาจัดเต็มครับประสันจ้าอร่อย
บ่เผ็ด
เบิ้งอะไรฟังอยู่ห้องกับพ่อแล้ว
บ่ไปบ่ไป มือแม่สินอนตัวลา สวัสดีพี่น้องมาไปเดี๋ยวคอยกำลังทอดเนื้อเด็ดเดียวกำลังสิสุกอืม เพิ่นว่าอย่างก่อน น้าทายเพิ่นว่า เท้าหนึ่งน้าตาล ป้าคนสวยเนาะ
กว่าสาวใส่หลายมันจะดูแบบกอย ไปกินส่วนกับคุณเด้
ต้นซิมดูลูก น้ำปลาจักหน่อยบอ อืม ป้าเลิศใส่หอมได้หลาย
<laughs> เลิศเลิศ
เลิศเลิศหลายพี่น้องมา
เลิศไหม
ไม่อ่านมาแม่พ่อพ่อมาแม่พ่อ จะเป็นการซุปน้ำไม้แล้วพี่น้องอืมมื้อนี้
เลิศ
ซุปน้ำไม้เลิศคักมือนี้ยังมาเอาเดี๋ยวทอนขึ้นทั้งเครื่องอีกสั้นหนึ่ง เพื่อความเป๊ะความเสีย ซุปน้ำไม้สาวนะฮะมื้อนี้
อ่ะสวัสดีสี่พันคนดู
สวัสดีพี่น้อง สี่พัน คนนะคะขอให้มุเจ้าลำเจ้ารวยถือผัวสี่สุขคืนสุขคืนนะพี่น้องเด้ออย่างตายออก อย่างก่อน บูดท่าโคกสารพัดบ่บูดดอกนาง
เติมเจียวโคมีบอ
เอาโคกตำเหี่ยวดิ
ที่
เปรี้ยวโคมาหน่อยๆเอามากินกินแม่มันตอนนี้เลยหิวเขาเว้ย เขาใส่หอมไปอีกคอยมาหอมพี่น้องเพราะฉะนั้นหอมนี้จะช่วยต้านโรคเอดส์นะ หมอโมบอกแล้วนะจ๊ะ
ค่ะ
โอ้อีห้านี่ก็ได้
ขอบ ขอบคุณนะ
ขอบคุณเดินที่เธออบควันใส่ผมฉันขอบคุณหลาย มาพี่น้องมายุ่งมายุ่งอายุเอาปักตัวดินนั่นใส่ลงไป ซุปน้ำไม้สาว จากแม่พออ่อนนะคะมอบไปพี่น้องทุกคนกินแล้วแสบแตบ ชุดบ่คอยหัวเอ้าเฮ้ยใครจะชุดลายตีบุตรมาเฮ็ดนางมันเป็นกับเขาแนวกินมาอันตะยักหัวได้นี่ เลิศ
สวยงามด้วยฉันไม่ได้มาขายตลก
แล้วก็ซิมไมมูเทอร์ได้ยั่วยอบเดือกนี่คือซุปหน่อไม้นะคะ
ก้อยต่อไปก้อยหอยเลย หยับหยับมา
อืม
เมนูต่อไป
เมนูต่อไปก้อยบักหอย ก้อยบักหอยจูบ ต้นหัวกูเมียนยอนมึงอะไรกูจะสากฟาดหน้าผากมันอยู่
บอแมน
ก้อยบักหอยใส่ยังไงนี่
บักนาว
ชูรสก่อนเด้อกัน
ใส่ใส่ ใส่ทุกอย่างคืออันนี้แต่เพิ่มบักนาว
ต้องโชว์ด้วยต้องโชว์ด้วย
อ่ะโชว์นะคะ
โชว์ว่าใส่อะไรบ้าง
ขั้วสาว ก้อยบักหอยไม่หน่อย
อันยิบจากมันนะ
ก้อยพ่อจุ่มจุอืมก้อยพ่อจุ่มจุนุ้ยปล่อยลงน้ำไหมแม่ แสบตามากเลย
เอาเดี๋ยวออกก็แน่เอาจานมาเส้นหมูแดดเดียวคืออย่าง
กูรำคาญเพลงแล้วไปปีสเติร์นมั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 นเปิดเขินกับเสียงอื่นเปิดเพลงเบาๆซะนอนฟังเสียงฝนน่ะของต่ายอรไทยน่ะเพราะๆน่ะ
เลิก ได้
มึงเปิดเป็นไหม
น้องเปิดเปิดไม่
มาพี่น้องก้อยบักหอยไปน้ำนอพี่น้องเออ ซุปหน่อไม้ของโปรดเลยครับเอาขัดของโปรดเธอจะกระจิเสียมอีกคำหนึ่ง ผู้ใดอยากกินน่ะนะมาแม่ อืม อืม เน้นต้นหอมไปน้ำต้นหนึ่ง
หอมบีบหอมบีบ
นะ อืม ไปบักหอยแป๊บนึงแล้ว
ใส่หอมด้วย
ทาบีบบักนาวด้วยนี่ ได้ค่ะคุณน้อย ทาบีบบักนาว เรื่องหัวใจกันมากค่ะบีบโอ้ยเฮียแตกแล้วพี่น้อง คอยแซ่บบ่ดิคอยเห็นนะกินแซ่บแต่สูโอ้ยอีหาอีตาหัก
อืม
เอ้ยดาเจ้าของ
ง่ายมันไปขี่เสน่าให้แม่มาดู
ก้อยบอกให้เสียแล้วแล้วเด้อค่ะพี่น้องมาแม่ แม่ป้าพ่อลุง
อืม
เปรี้ยวเลยนี่อีเปรี้ยวเลยนี่ยาเด้อนี่
พอแล้ว ยาว
ยายายาเล่นยาเล่น อ่ะก้อยหอยนะคะพี่น้องค่ะก้อยหอย ออมอมจอมจอมเนาะไม่ใช่หอยเชอรี่ไม่ใช่หอยที่ปวดหัวนะคะเป็นหอยจุ๊บบ้านเราเราก็มาแคะออกแล้วก็ก้อยนะคะใส่ข้าวคั่วก็ว่ากันไป
แจ่มแจ่ม
ยกนิ้วพร้อม เอาพี่น้อง แม่เหงือเขาตาหนุ่ย ซิมก่อนเด้อค่ะ แม่หนุ่ย
แม่ขอชิม
บักนาว
ตรงนั้นอีกจะมาไม่เข้ม
เผ็ดบอเผ็ดยัง
บอกว่าเผ็ดวะ
นี่อันนี้น้ำตาลน้ำใส่
เผ็ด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 
บักหน้าใส่อีกจะมา
แม่
มึงสู่กับกุฏิกับเขาจะซื้อมึงสู่กับกุฏิ ก้อยหอยพี่น้องเอ้ยมา โมมึงสวยขึ้นมากขอบคุณตาลฉันจะเอาฉันจะสักกระเบือฟาดปากเธอให้หล่นจริงๆเติมมึงซิม เติมกูย่อก่อนฮะ เลิศเลิศตาม กินข้าวปะนี่
เขาเขามั้ง
หมูแดดเดียวกับพร้อมแล้วทุกอย่างพร้อมแล้ว
อันนี้เนื้อ
หมูแดดเดียวสั่งกันเขามาเนื้อกับมี่
เออยังไม่โฆษณาเปรี้ยวหมูช่องโตเรานะ
นุ่ยเอาชมนัวมาไง
สมมาตู้เย็น เป็นหอนเลย
เอามากินมากิน
โฆษณาแดดเดียวไปก่อน
แต่เดี๋ยวเราเหยียบแขวมึงกลุ่มฮอนนะมั้งเนี่ย พี่น้องมั้ง อืมแค่เด็กก็กินตัวเนาะ เปรี้ยวอย่างบูใหญ่หายอ่ะมันเนี่ย
เจียวหมูม่วน
อันนั้นแหม่ข้าวเหนียว
เจียวหมู
ฝากปลาร้าแม่บัวเรียนไปเดี๋ยวได้พี่น้องได้ออมอกออมใจพี่น้องเนาะปลาแดกแล้วเหม็นคุ้มห้องจะไม่ได้เปิดห้องเพราะว่าแอร์มันแอร์มันเหม็น ปลาแดกแล้วเหม็นแห้ง เอากินเข้าไปใกล้ๆนะ เสียวหนักเข้าไปใกล้ๆก็ออกไป
หมอตะโลมันอยากจะคองกิน
ให้แล้วก็กิน รอกูในกูบอกรอกูหนอกอีตาล ลำไยนั่นละกินแม่นเมื่อรถ
มาครับเป็นหน่วย
ผู้ใดเป็นอย่าง อร่อยมาก ต้องให้
กินว่า
ไม่เป็นหน่วยมาก
ตาล เลิศแห้ง อืม ทำไมอีกครับ
แม่น้ำปลาหอย
มา พี่น้องเลิศ เลิศ เขาทำแล้วกินข้าว แซ่บนัว เลิศ คุยแล้วนี่ไงไปเลยมานี่ เฮียแตกแล้วอยากตายออกแล้วบัดนี้
อันนี้อร่อยมาก
บ่อ้วนค่อยไปกินยาลดความอ้วน
มีงา มีอะไรด้วยชั่วโมง
เออคนยกหัวมา ยั่วพี่น้อง เลือดมาอย่างเลือดเป็นจะแซ่บครับ หมูแดดเดียว
เอาพักว่าเพิ่นถาม
เอามา อืม กูขอสดก้อยของหอยนะเด้อก้อยหอย อืม พี่ตึกชุดใส่เสืออย่างนี้
<laughs> เย็บเปรียบบ่
เป๋มันทอกูแล้วมันใหญ่กว่ากู
เสือจัดเพชร
ยั่วอยู่พี่น้องอืม อืม ปะนี่ ขอบอกอย่างไรขอแซ่บขอคว้ากินข้าวกันเด้อ อืม หมูเล็ดเดียวก็ว่าไป
เนื้อเนื้อ
เนื้อแห้งทอดสั่งกันเขามาชุดละสองร้อยนะ ได้หลายอยู่
นี่ของหวานป่ะครับ
บะหมี่จ้ะตะหี
มาข้อ มาข้อของหวาน
ดักคอกันได้มาอยู่กับดอกบัว อ้าวมาดิว่าอะไรทางของกำลังแซ่บพี่น้อง พ่อกันไล่สดหนาฮักพี่ทางน้องคือเก่าเด้อคำใดที่ผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อเดี๋ยวขาหันศพกันเด้อ อ้าวพี่น้องไปหากินข้าวกินน้ำบึ้มบัมตา
มันเดึกแล้วพากินข้าวนอนพาไปหาซื้อกันมาเนาะ
มันเดือกแล้ว แล้ว เอออาบน้ำล้างค้อยตาขีตาเพิ่นมาบวนยุบหัวค้อยหลายแล้วไปหนึ่งตำบลบอกมือก่อนยังเอา พี่นี่พูดก่อนค่ะ หนึ่งก่อน
เอาส่วนความดีนะ
เขาสวนกวางสุขภาพดีทั่วหน้าป่าไม้เขียวแหล่งท่องเที่ยวน่ายนชุมชนสะอาดปราศจากก้าหันศพสวัสดีค่ะ